จากทัชมาฮาลวันนี้เราเที่ยวในตัวเมืองอักราและรอบๆ นอกจากทัชมาฮาลแล้วก็มีที่เที่ยวสวยๆ น่าสนใจอีกเพียบ ทั้งป้อมปราการสุดอลังการ เมืองโบราณที่เก็บรักษาอย่างดี และตบท้ายด้วยที่พักแบบมหาราณีที่ราคาไม่แรงเลย ใครๆก็ไปถ่ายรูปแบบหรูหราไฮโซได้นะจ๊ะ ป้อมปราการแห่งเมืองอักราที่มีสีแดงจากหินทำให้ถูกเรียกชื่อว่าป้อมแดง ความยิ่งใหญ่ของป้อมนี้ก็ขนาดที่ว่าถือเป็นเมืองเล็กๆที่ห้อมล้อมไปด้วยป้อมปราการอันใหญ่โตเลยแหละ และที่นี่ก็คือสถานที่ที่กษัตริย์จาฮาลได้ใช้เวลาในการทอดพระเนตรไปยังทัชมาฮาลจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต
ที่นี่คือ Fatehpur Sikri
ฟาติปูสิครี ที่รัฐอุตตรประเทศ เป็นเมืองหลวงแรกของอักรา เป็นหนึ่งในสถานที่หลายแห่งในอินเดียที่เป็น UNESCO World Heritage Site ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมของโมกุล ที่ได้รับการรักษาไว้อย่างดีที่สุดในประเทศอินเดีย ที่พักในแถบนี้ ขอแนะนำที่พักที่เรียกว่าฮาเฟลีหรือบ้านเก่าของคหบดีในราชาสถาน จะบอกว่าได้ feel มหาราณีแบบสุดๆ ก็บ้านเศรษฐีเก่านี่นะ อย่าลืมหาชุดสารีสวยๆ ไปใส่ถ่ายด้วยล่ะ ส่วนใหญ่ที่พักแบบนี้เจ้าของจะเป็นคนบริหารเอง น่ารักอบอุ่น ต้อนรับเสมือนครอบครัว รับรองประทับใจสุดๆ